ลูกสุนัขตัวนี้ชื่อเจ้าไตรพอดขาตั้งกล้อง เจ้าของตั้งชื่อนี้เพราะว่ามันมีสามขาเหมือนขาตั้งกล้องเลยล่ะค่ะ เจ้าไตรพอดพิการมาตั้งแต่กำเนิด แม่มันมาคลอดไว้แถวหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ก็เกือบจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะ โชคดีมีนักศึกษาคนหนึ่งไปพบแล้วเอ็นดู ก็เลยแอบเก็บมาเลี้ยงไว้ที่หอพัก การดูแลที่หอพักก็ไม่ค่อยสะดวกนัก เจ้าไตรพอดก็เลยถูกส่งมาเลี้ยงที่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ มาอยู่บ้านใหม่ เจ้าไตรพอดต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนสมาชิกอีกสองตัว ซึ่งมันก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเจ้าถิ่นให้ได้ อย่างวันนี้เจ้าไตรพอดพยายามที่จะเรียนรู้การขุดหลุมจากสุนัขรุ่นพี่ แต่ก็ไม่ง่ายเลยสำหรับลูกสุนัขสามขา สภาพร่างกายไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับความพยายามของเจ้าไตรพอดเลยนะคะ เจ้าของเก็บภาพและโพสต์คลิปนี้ไปทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ บางคนบอกว่าเวลารู้สึกท้อแท้ก็จะเข้ามาดูเจ้าไตรพอดเป็นกำลังใจไม่ให้ย่อท้อ ตอนนี้ไตรพอดมีอายุ หก เดือนแล้ว การทรงตัวเริ่มลำบาก แต่อีกประมาณ สอง เดือนเมื่อร่างกายมันโตเต็มที่ ไตรพอดก็จะได้ใส่ขาเทียมแล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพและเรื่องราวจากคุณตะวันวาดวรรณวิทย์